สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโดดเด่นอ่านให้ฟัง เป็นช่องที่นำหนังสือดีๆ ทั้งไทยและต่างประเทศมาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ อี พี นี้เป็นหนังสือเล่มนี้ครับ Good Vibes Good Life ใช้คลื่นพลังบวกดูดพลังสุข ของคุณเวกคิงนั่นเองนะฮะ มาเข้าสู่ตอนที่สองของเล่มนะครับ ชื่อว่าค้นหาแรงบันดาลใจ โอเคครับ เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะฮะ แรงบันดาลใจเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิต และทำให้ผมมองโลกในแง่ดี ทุกวันนี้เรามีโอกาสได้รับแรงบันดาลใจจากหลายๆทาง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพัฒนาตัวเอง หนังสือพิมพ์ หรือนวนิยาย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกหลงทางในชีวิตอย่างสิ้นเชิง ผมเพิ่งออกจากงานมาทำธุรกิจขายเสื้อยืด สร้างแรงบันดาลใจด้วยเงินส่วนตัวของตัวเอง แต่ก็ท้อใจเพราะไม่ได้ขายดีอย่างที่หวัง ตอนแรกนึกว่าจะขายหมดภายในไม่กี่วันเสียอีก ผมอ่านหนังสือธุรกิจและใช้เวลานานกับบล็อกแฟชั่น จนนึกว่าตัวเองรู้เรื่องที่จำเป็นต่อการทำบริษัทให้ประสบความสำเร็จ และสร้างนวัตกรรมให้โลกนี้เสียแล้ว แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม ผมเริ่มเสียศรัทธาในตัวเองและในความสามารถที่มี เริ่มตั้งคำถามกับเส้นทางชีวิต ยิ่งกว่านั้น เวลาเริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเอง คุณจะตกลงไปในทะเลลึกแห่งความรู้สึกระทมได้ง่ายๆ และเริ่มเจอสถานการณ์แรงสั่นสะเทือนที่ต่ำลง ผมรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่าง จึงฟังหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง หยิบหนังสือมาอ่าน ดูทีวีออนไลน์ อ่านบทความ คำคม และบล็อกต่างๆ ทั้งยังพูดคุยกับเพื่อนผู้ประกอบการที่พบในโซเชียล ผมเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับความยากลำบากของคนอื่น และวิธีที่พวกเขาก้าวผ่านไปได้ แม้ตอนแรกน่าจะไปไม่รอด จนเริ่มมีแรงบันดาลใจและเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น เรื่องราวเหล่านี้บ่งบอกว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ คนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ล้วนเผชิญอุปสรรคหรือความล้มเหลวมาก่อน แต่สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นจุดจบก็ต่อเมื่อคุณล้มเลิกเท่านั้น การรู้สึกขอบคุณก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มีปัจจัยต่อความสำเร็จอย่างมาก การรู้สึกขอบคุณเป็นนิสัยที่ง่ายที่สุด แต่มีพลังเปี่ยมล้น ซึ่งบ่มเพาะได้ การนับเรื่องดีๆในแต่ละวันจะช่วยพัฒนาจิตใจให้มองหาแต่สิ่งดีๆ ในทุกสิ่งที่มีอยู่รอบตัว ไม่นานคุณก็จะเริ่มเห็นด้านสว่างของสิ่งต่างๆ โดยไม่รู้ตัว และรู้สึกดีกับชีวิตขึ้น คุณจะไม่มีทางรู้สึกแย่ในขณะที่รู้สึกขอบคุณได้หรอก การแสดงความขอบคุณฟังดูเป็นเรื่องง่าย แต่คนส่วนใหญ่กลับมีปัญหา เพราะการจดจ่อกับสิ่งที่ไม่มีนั้นง่ายกว่าสิ่งที่มี ผมเคยศึกษาเกี่ยวกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก ประโยคหนึ่งที่โดนใจผมคือ ความยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากการรู้สึกขอบคุณ ตอนนั้นผมไม่ได้คิดถึงอะไรนักหรอก แต่พอโตขึ้นเรื่อยๆ ก็เริ่มเข้าใจคุณค่า และตระหนักว่าคุณไม่อาจเบิกบานได้โดยไม่รู้สึกขอบคุณ การรู้สึกขอบคุณจึงเป็นองค์ประกอบสำคัญของความสุข การแสดงความขอบคุณไม่เพียงทำให้เราเปลี่ยนสถานะแรงสั่นสะเทือนที่ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามามากขึ้น แต่ยังทำให้เรามองสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็นไปตามครรลองได้ เราเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นอยู่เรื่อยๆ และส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ตัวว่าเรามีสิ่งที่คนอื่นปรารถนา เรายังมีแนวโน้มที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่มองว่าโชคดีกว่า มากกว่าจะเปรียบเทียบกับคนที่โชคร้ายกว่าเรา ลองนึกถึงจำนวนคนที่ต้องใช้ชีวิตท่ามกลางสงครามดูสิ แต่เราปลอดภัยจากปัญหาเหล่านั้นโดยสิ้นเชิง ความคิดที่มีอำนาจเหนือกว่านั้น ส่งผลต่ออารมณ์อย่างมีนัยสำคัญ แต่ปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่พยายามเป็นนักคิดเชิงบวกคือ เราเพิกเฉยต่อกระบวนการเปลี่ยนแปลง คิดเอาเองว่าควรขจัดความคิดเชิงลบ เพิกเฉยต่อความรู้สึก และก้าวไปสู่ความคิดเชิงบวก ซึ่งมักไม่ได้ผล เพราะคุณแค่หลอกตัวเองว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทั้งๆที่ความรู้สึกจริงๆบอกอีกอย่าง ความกดดันสามารถกลายเป็นพิษร้ายต่อคุณและก่อให้เกิดความเสียหายภายหลังได้ เมื่อความคิดที่เป็นพิษซึมลึกอยู่ในใจ มันจะโผล่มาอีกตอนเจอสถานการณ์คล้ายๆกันในอนาคต ซึ่งไม่เพียงจะลดแรงสั่นสะเทือนของคุณ แต่รูปแบบต่อเนื่องเช่นนี้จะทำลายสุขภาพจิต และกระทบไปถึงสุขภาพกายด้วย คุณยังอาจพ่นพิษใส่คนรอบตัว ทำให้ว้าเหว่และยิ่งทุกข์เข้าไปอีก ฉะนั้นอย่าข่มความรู้สึกเชิงลบที่มี แต่รู้จักเปลี่ยนเพื่อเพิ่มแรงสั่นสะเทือนของคุณ ไม่ใช่แค่เพื่อตอนนี้ แต่ยังเผื่อไปถึงตอนอนาคตที่เกิดเหตุคล้ายๆกันด้วย การเข้าใจอารมณ์ของตัวเองจะทำให้คุณเปลี่ยนจากแรงสั่นสะเทือนต่ำไปเป็นแรงสั่นสะเทือนสูงได้เรื่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการทบทวนความรู้สึกจึงเป็นเรื่องสำคัญต่อการพัฒนาตัวเอง นอกจากนั้นการใส่ใจกับปัจจุบันก็สำคัญมากๆเช่นกัน ทุกวินาทีที่นึกถึงช่วงเวลาถัดไป เท่ากับเลี่ยงการโอบกอดปัจจุบัน จงแน่ใจว่าคุณไม่ได้ใช้ชีวิตทั้งหมดไปกับการครุ่นคิด ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทั่วโลกทำให้สังคมเราพากันหมกมุ่นอยู่กับอุปกรณ์ส่วนตัว มากกว่าโลกที่อยู่รอบตัว เราอยู่กับโทรศัพท์มากกว่าการสนทนาจริง และอยู่ร่วมกันเสียอีก เรายุ่งอยู่กับการมองจอและคลุกอยู่กับปฏิสัมพันธ์ทางดิจิทัลมากเสียจนลืมสิ่งรอบตัว ดูเหมือนผู้คนอยากเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผ่านกล้องมากกว่าผ่านสายตา คนดูคอนเสิร์ตมัวเมาไปกับความสว่างไสวจากหน้าจอโทรศัพท์ ผมไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรเก็บช่วงเวลาอันมีค่าเหล่านี้ไว้ แต่การใช้ชีวิตผ่านจอจะทำให้เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราปล่อยให้ตัวเองไม่สนใจกับปัจจุบัน เราก็จะยิ่งวิตกกังวล กลัว และเครียด ความกังวลจะเข้าครอบงำเราทุกวัน เพราะเราอยู่ในสภาพที่สามารถอยู่กับที่อื่นได้ทั้งหมดยกเว้นตรงนี้ แถมยังละเลยคนที่อยู่รอบตัว ทำให้ความสัมพันธ์ส่วนตัวมีปัญหา นี่จึงมักเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่มีความสุข ตัดขาดจากคนอื่น และไร้หนทาง แรงสั่นสะเทือนของเราจะต่ำลง เพราะรู้สึกเหมือนอยู่ในจินตนาการ ซึ่งขัดกับความเป็นจริงที่ใช้ชีวิตอยู่ เรามัวแต่ใช้ชีวิตอยู่ในอดีต กลัวอนาคต และสร้างอุปสรรคในความคิดตัวเอง เราอุทิศพลังอันสร้างสรรค์ไปกับความคิดทำลายล้าง ซึ่งทำให้ชีวิตวุ่นวาย ตอนนี้เป็นเวลาเดียวที่คุณมี พออดีตผ่านไป มันก็ไม่มีอยู่จริงอีกแล้ว ไม่ว่าคุณจะสร้างขึ้นมาใหม่ ในใจอีกกี่ครั้งก็ตาม อนาคตก็ยังมาไม่ถึง แต่คุณก็เอาแต่พาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นอยู่ดี อนาคตมาในรูปแบบของปัจจุบัน โดยที่บางคนไม่ทันสังเกต ไม่มีอะไรมีคุณค่ามากไปกว่าปัจจุบันอีกแล้ว เพราะคุณไม่อาจเอากลับมาได้อีก อาจสร้างภาพในความทรงจำให้หวนรำลึกถึงได้ แต่คุณไม่สามารถพบเจอทางกายภาพได้อีกแล้ว ความหมายก็คือ ไม่มีอะไรสำคัญเท่าปัจจุบันขณะ ณ เวลานี้ ณ วินาทีนี้ คือปัจจุบันที่สุด ถ้าผ่านวินาทีนี้ไปก็จะกลายเป็นอดีต และเราก็ไม่สามารถเอากลับมาได้อีก จงให้ความสำคัญกับปัจจุบัน และทำมันให้ดีที่สุด อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไป แล้วต้องใช้คำว่า เสียดายที่ไม่ได้ทำ โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงไปนะครับ เป็นตอนที่สองของหนังสือนะครับ ชื่อว่าค้นหาแรงบันดาลใจนั่นเองนะครับ ถ้าเรามีความคิดเชิงบวก และรู้สึกขอบคุณกับทุกอย่างที่มีอยู่รอบตัว ใส่ใจกับปัจจุบันขณะ และเอาคนที่เขาประสบความสำเร็จมาเป็นแบบอย่าง ก็จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นนะครับ และจะทำให้เราเป็นอีกหนึ่งคนที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในด้านต่างๆได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ สำหรับท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ ใน อี พี ต่อไปจะเป็นตอนที่สามนะครับของหนังสือเล่มนี้ครับ Good Vibes Good Life ใช้คลื่นพลังบวก ดึงดูดพลังสุขของคุณเวกซ์คิงนั่นเองนะฮะ ต้องบอกว่า อี พี ต่อไปก็เนื้อหาเข้มข้นและสำคัญมากๆเช่นกันนะครับ พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ